สวัสดีแฟนเพจ CCP Premium Car ทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับเจอีกเช่นเคยนะคะ ที่ CCP Premium Car แห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชมเจอยู่กับรถหล่อๆหนึ่งคันนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะกำลังมองหารถกูเป้นะคะ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ รอชมคันนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคันนี้นะเจบอกตรงๆ รถมือเดียวสภาพกริบมาก ไมล์น้อยเวอร์วังอลังการมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะ คือช่วงล่าง Audi เนี่ยบอกอยู่แล้วค่ะว่ามัน perfect มากๆ ความนุ่มนวลในเมืองนี่สุดยอดเลยท่านผู้ชม แต่ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียด detail จะแบบว่าเจาะลึกได้ขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกับเจในคลิปนี้เลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ มันเป็นยังไงคะอาการมันน่าเป็นห่วงมากค่ะท่านผู้ชมนี่เลยค่ะน่าเป็นห่วงนะคะอ่าเป็นห่วง Audi นั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันค่ะในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่ากระจังหน้าให้ดูความสีสวยหล่อเท่เวอร์นะคะ แล้วก็ให้ความเรียบหรูดูแพงนะคะ handsome มากนะคะ มีความ smart เท่ด้วยกระจังหน้าสีดำตัดกับโครเมียมค่ะท่านผู้ชม คือจะบอกว่ามันดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะคะก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ หรือว่าเขาจะเรียกกันเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นั่นเองนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวไฟเขาจะสามารถปรับองศาคือให้ความกว้างของลำแสงที่มากกว่าไฟปกตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอความปลอดภัยเพิ่มเติมจากด้านหน้าก็คือเราให้เซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ แล้วเซ็นเซอร์ตะมุตะมิมากท่านผู้ชมดู คือเก็บงานฝังไว้ตามกระจังหน้านิดๆอย่างนี้นะคะ คือมีความละเอียดเนียบมากๆเลยนะคะ ด้วยความดีไซน์ของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูจุดถัดไปกันเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า อันนี้เลยค่ะ เสริมรองเท้าความหล่อกับล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้ว เป็น ห้า ก้านโครเมียมค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้จะบอกว่ามันคงความสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ แม็ก ห้า ก้านเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอ่าบ่งบอกถึงความเป็นชุดแต่ง S-Line นะคะท่านผู้ชมรุ่นนี้เป็น Audi เอ ห้า S-Line นะคะ สี่สิบ TFSI นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ประตูจะเป็น keyless แล้วนะคะ เปิดง่ายๆ เปิดอย่างนี้นะคะ องศาเขาจะเอียงนิดๆนี่นี่น่ารักท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เปิดงี้เลยไม่ได้อย่างนี้นะ ไม่ได้อย่างนี้นะ นี่ไงคะ โอ้โห สวยงามค่ะ ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ แต่ก่อนจะไปเจให้ดูสีรถนิดนึงท่านผู้ชม มองทางนี้นะคะ จะบอกเลยว่าสีเขาสวยสดมากๆ แล้วก็สีเดิมนะคะ คันนี้รถมือเดียวนะคะ ไม่เคยมีชนหนักมันเลยค่ะท่านผู้ชม ที่สำคัญของร้านเรามีวารันตี รถไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำไม่แท้ให้ด้วยนะคะ ถ้าตรวจพบเจอว่ามีการชนหนักจมน้ำหรือว่ามีการกรอไมล์ทางร้านเรารับซื้อคืนเต็มราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมไฟท้ายงดงามตระการตามากๆ เวอร์วังอลัง โอ้โห จะบอกดูแพงดูแพงมากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นะคะ อ่าด้านท้ายเนอะนอกเหนือจากตัวสัญลักษณ์ เอ ห้า เพราะว่าคันนี้เขาจะเป็นรุ่น เอ ห้า Coupe นะคะอ่าตัวนี้จะเป็น สี่สิบ TFSI ก็คือเป็นรุ่นย่อยของอ่า Audi เอ ห้า คันนี้นะคะ สังเกตชุดแต่งด้านล่างในในเรื่องของตัวกันชนท้ายนะคะโอ้มีมีการตัดในเรื่องของตัวโครเมียม แล้วก็เป็นปลายท่อคู่ อันนี้ท่อออกคู่แท้เลยนะคะ ไม่ใช่ท่อหลอกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเจจะเปิดท้ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เดี๋ยวไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ ประตูท้ายก็คือสามารถเปิดจากตัวรีโมทได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบคลิกเปิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อ่า เป็นไงคะ ง่ายมาก ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูด้านท้าย โอ้โห จะบอกเลยว่า เป็นคูเป้ที่สามารถขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในหนึ่งในคันนี้นะคะ ถ้าเรามองก้มไปดูข้างในนี้คาดการประมาณคร่าวๆถุงก๊อฟได้เกือบห้าลูกนะคะท่านผู้ชม
Wow.
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ายังบรรทุกไม่พอนะคะ เรามีสามารถที่จะเปิดในเรื่องของตัวเบาะหลังนะคะ เปิดจากด้านท้ายนะคะสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะตัวนี้จะเป็น First Aid Kit นะคะ เป็นช่วยเหลือฉุกเฉินก็ตัวนี้ตะข่ายกั้นสัมภาระเอ่ยยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ อ่า ล้อกระทะนะคะท่านผู้ชม ยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์คันนี้ถือว่า ครบมากๆค่ะ
Wow.
ป้ายแดง ป้ายแดงเลยค่ะท่านผู้ชม อุปกรณ์ระดับรถป้ายแดงนะคะ อ่า เดี๋ยวเจ๊พาไปดูด้านในกันเลยนะคะว่า จะสวยงามแล้วก็สะอาดเอี่ยมอ่องขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเจพามาดูด้านใน ให้ดูจากความอ่าเบาะก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งสวยงามเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสภาพของตัวเบาะด้วยนะคะ ซึ่งสีเขายังคงความใหม่อยู่เลยค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ถ้ากล้องแพลนสังเกตเห็นตัวลักษณะของคุณภาพเบาะเรานะคะ ปริแตกไม่มีเลยนะคะ อาจจะมีรอยยับจากการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องปกติของการที่แบบลูกค้ายังใช้งานปกติ รวมถึงเบาะเนี่ยค่ะ คือด้วยความพอเป็นสปอร์ตเนื้อส่วนใหญ่ก็จะดีไซน์ให้เป็นการโอบกระชับด้านข้างนะคะ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยมันรู้สึกแบบกระชับมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ก่อนไปก่อนไปดูอย่างอื่นเดี๋ยวเจขออนุญาตสตาร์ทก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกจะร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อ่าสำหรับเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยนะคะ มาก่อนเลย คือพูดตรงๆว่าเวลาคนขับรถเนอะเดินขึ้นรถมาสิ่งแรกที่จะต้องเห็นเลยคือพวงมาลัยนะคะ ซึ่งถ้าพวงมาลัยเนี่ยอ่าเวลาเราขับแล้วจับถนัดมือผิวสัมผัสดีนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันแบบลงตัวมาประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของ Audi เขาก็คือจะเป็นพวงมาลัยอ่าด้านล่างตัดก็คือให้ความเป็นสปอร์ตแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ แล้วก็การใช้งานก็คือเป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็อยู่ที่พวงมาลัยเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ ในส่วนของคันนี้สามารถที่จะมีลูกเล่นในเรื่องของตัวเกียร์นะคะ คือสามารถปรับไล่เกียร์ได้ตรง paddle shift ก็ได้นะคะ หรือว่าจะปรับตั้งจากตัวเกียร์ด้านล่างก็ได้นะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวอ่าเลขไมล์นิดนึงนะคะท่านผู้ชม คันนี้นะคะอ่ารถ มือเดียวนะคะ ดูวิ่งมาแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ห้าหมื่น แท้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ที่สำคัญนะคะในเรื่องของตัวอ่า display ตรงนี้นะคะ เขาสามารถปรับตั้งสไตล์ให้เหมาะ match กับแบบอ่าตัวท่านผู้ชมได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะปรับแต่งได้ถึงสามแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเจจะมาปรับตั้งในเรื่องของตัวอ่าตัว display ตรงนี้นะคะ หน้าจอ display ให้ดูนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะปรับได้สามระดับเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นมาดูตรงนี้กันเลยสามรูปแบบเลยค่ะ คือจะมีแบบคลาสสิกคลาสสิกสปอร์ตแล้วก็ dynamic นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละรูปแบบเป็นยังไง ตอนนี้หน้าจอเราปรับตั้งไว้อยู่ที่คลาสสิกนะคะ ถ้าสปอร์ตนี่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะท่านผู้ชม จะเพิ่มความแถบแดงตรงนี้มาให้นะคะ ที่ตัวฝั่งรอบนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ dynamic ล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ dynamic จะเป็นแบบนี้ โอ้โห จริงๆ สวยนะ แบบนี้สวยนะ dynamic ก็คือแบบให้ความดูเป็นเส้นสายมากๆ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Audi อ่ะเขาเป็นรถที่โชว์เส้นสายกล้ามอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม คือให้ความที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานง่ายมาก จะบอกเลยว่าลูกเล่นมันไม่ซับซ้อนค่ะท่านผู้ชมเล่นง่ายนะคะ ขับสะดวกสบายเล่นง่ายค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงเดี๋ยวโชว์เสียงนิดนึงดูซิว่าโอ้โหพลังเครื่องเสียงเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูลองเล่นกันนิดนึงนะคะ โอ้โห โอ้โห เสียงดีค่ะ เสียงดีใช้ได้เลยค่ะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สังเกตเลยนะคะ ตัวจอเนอะคืออันนี้เขาจะดีไซน์มาแบบคล้ายๆ รูปลักษณ์ของแบบทันสมัยมาแล้วนะคะ ก็คืออารมณ์คล้ายๆเป็นแบบเป็น pad เป็น iPad อะไรอย่างนี้ติดอยู่นะคะ ซึ่งจอตรงนี้ใช้งานง่ายมากค่ะอ่า ผู้ขับขี่นั่งอยู่มองไปเนี่ยคือไม่ต้องละสายตาเลย เพราะว่าหนึ่งมีขนาดใหญ่ แล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ ตัวนี้เป็น touch screen แล้วด้วยนะคะอ่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวเจมาดูในเรื่องของตัวแอร์นิดนึงแล้วตัวนี้จะเป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดอ่าท่านผู้ชมไปกับเพื่อนหรือไปกับแฟนนะคะ คนนั่งชอบความเย็นระดับหนึ่งอ่าคนขับชอบความเย็นระดับหนึ่งอันนี้ปรับแต่งได้ตามใจชอบกันเลยนะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Memory Seat สองตำแหน่งแล้วด้วยนะคะ อุ้ยโดยรวมเนี่ยจะบอกเลยว่าชอบนะ คือมันให้ความแบบว่าเอ้ย match กับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคือถ้าเทียบกันเลยนะคะ เทียบกันแบบว่าสมมุติว่ารถเป็นผู้หญิงคันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงสไตล์แมนๆนิดนึงนะคะเพราะชอบสไตล์ความเป็นสปอร์ตนะคะ มีลุค smart นิดๆอย่างนี้นะคะ ก็คือ match มาก แต่ถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชายนะคะอ่ะถ้าถ้าคุณลูกค้าเป็นผู้ชาย ก็จะบอกเลยว่าเหมาะแบบคือบ่งบอกถึงความ สุขุมนุ่มลึกมากๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของ Audi เอ ห้า สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ คันนี้นะคะ คือเขาเป็นรถรูปโฉมสปอร์ตคูเป้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของม้าบิดหรือว่าอัตรากำลังเนี่ยมันมันจะไม่ได้เท่ากับรถสปอร์ตทั่วไปนะคะ เพราะว่าอ่าอันเนี้ยจะบอกเลยว่าช่วงล่างนุ่มแน่นมากนะคะ คือขับสบายแล้วก็เสียงเงียบสุดๆเลยค่ะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปสรุปคลิปด้านหน้าเดี๋ยวพาชมด้านหลังนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยพอความที่มันเป็นคูเป้แล้วเนี่ย เราไปนั่งเนี่ยมันนั่งสบายหรือเปล่า แต่อันนี้แอบบอกได้เลยนะคะว่าโดย มิติของ Audi ภายในจะบอกว่าเทียบกับรถที่เป็นคูเป้หลาย ๆ ยี่ห้อแล้วเนี่ยค่ะ นั่งสบายที่สุดแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่ามาดูด้านท้ายกันนะคะ เดี๋ยวเจจะเข้าไปนั่งให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ก้าวขาเข้ามาก็รู้สึกถึงความ ความความกว้างท่านผู้ชมจะบอกว่ากว้างจริงๆนะคะ ดูนี่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้เจตั้งไว้ในตำแหน่งที่แบบขับขี่ทั่วไปปกตินะคะ ไม่ได้แบบปรับเลื่อนใดๆนะคะ มีพื้นที่สเปซเหนือหัวเข่าเหลือเยอะมาก ที่สำคัญนะคะ เบาะนั่งคือเต็มก้นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือยาวมาให้รับกับตัวเกือบถึงข้อพับไปเลยนะคะ จะบอกเลยว่าเท่าที่เคยนั่งคูเป้มาหลายๆยี่ห้อนะคะ คันนี้นั่งสบายที่สุดเลยนะคะสำหรับนั่งข้างหลังเนอะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ใครจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ คือผู้ใหญ่เอาจริงๆอ่ะเจว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แบบว่าข้อเข่ามีปัญหานะคะสามารถขึ้นมานั่งได้แบบสบายเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคะ คือความโปร่งของมันเนี่ยเนี่ย นะเจสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหนือศีรษะก็ยังเหลืออยู่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเหมือนรถสปอร์ตปกติทั่วไปค่ะท่านผู้ชมที่สำคัญชอบมากตัวนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ คือฉันจะตั้งความเย็นเท่าไหร่ ฉันสามารถตั้งได้เลยนะคะ คือไม่ต้องไป รบกวน คุณผู้ขับขี่ด้านหน้านะคะ ว่าเปิดแอร์ให้หน่อยอันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ชอบความเย็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เรื่องของฉันเลยนะคะ ฉันตั้งเองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้จะมี ที่วางเท้าแขนมาให้ด้วยที่สำคัญที่เขามีกล่องนะคะนี่ วางของได้ วางของเล็กๆกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บนะคะกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บซ่อนอะไรดีซ่อนเงินได้นะท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวคือถ้าสมมติว่าอ่าท่านผู้ชายบ้านไหนต้องการซ่อนเงินภรรยานี่เอามาใส่ได้นะคะจะแนะนำไม่มีใครรู้ <laughs> แล้วก็คือพับเก็บไปเลยนะคะอันนี้ซ่อนเงินเราก็เก็บได้เลยนะคะ โอ้โห ทุกอย่างเดี๋ยวให้ดู เป็นแบบ พับ ง่ายๆสัมผัสเบาๆก็ปิดนะคะ สัมผัสทุกอย่างหมดนะคะ คือให้ความรู้สึก โอ้โหมันคือความง่าย ความสะดวก ความสบาย ความโล่งความโปร่งคือไม่ซับซ้อนท่านผู้ชม ถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงชัดเจนมากนะคะ ทุกอย่างคือดูแลง่ายมาก ใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากไม่เรื่องมากนะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะ สมมติเราจะลงแล้วเราจะลงแล้วก็สามารถปรับเลื่อนเบาะหน้าได้อย่างนี้นะคะ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะคะอ่าแล้วก็อันนี้คือช่วยเหลือตัวเองจากด้านหลังนะคะ ลงเองได้นะคะ ปรับพับเบาะเองนะคะ นี่หันมาดูตรงนี้ คืออะไรก่อนนะคะ คือพอดีหันมาดูเมื่อเมื่อเมื่อตอนอยู่ด้านหน้าเรายังไม่ได้คุยกันถึงตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เขาเป็นอ่าตัวที่เขาจะเขาเรียกอะไรพา belt นะคะ เสิร์ฟให้เลยค่ะ เสิร์ฟ belt ไปด้านหน้าค่ะท่านผู้ชม โอ้โห luxury สุดๆ อันนี้คือสไตล์สปอร์ตหลายๆรุ่นเขาก็มีกันนะคะอ่ะทีนี้ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวยังไงเจจะพาไปสรุปกันด้านหน้านะคะว่ารถคันนี้เหมาะกับใครบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะงดงามราคางดงามรถก็งดงามราคาก็งดงามอันนี้บอกเลยนะคะแล้วก็ไปดูในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าแล้วก็ไปสรุปกันค่ะไปพบกับเจด้านหน้าเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเจจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเปิดกระโปรงนะคะท่านผู้ชม กระโปรงรถนะคะไม่ใช่กระโปรงเจนะคะเจใส่กางเกงมานะคะวันนี้อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูความเรียบร้อยภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะคันนี้นะคะ Audi สี่สิบ TFSI คันนี้นะคะให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าค่ะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็จะเป็นเครื่องเบนซิน สองพัน ซีซีค่ะจะบอกว่าหลายคนอาจจะกังวลนะคะว่าเอ๊ะมันจะพอไหมแรงม้าแค่นี้นะคะสำหรับเจนะคะที่เคยลองแล้วนะคะจะบอกเลยว่าเพียงพอเหลือๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าของเขานะคะแล้วที่สำคัญนะช่วงล่างด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็น Audi นะคะมันให้ในเรื่องของความนุ่มมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วให้ดู ดูเลยค่ะตามจุดฝากระโปรงเอ่ยนะคะฝากับอ่าตามตามขอบตัวน็อตทุกอย่างนะคะ ทั้งทุกเส้นนะคะน็อตเดิมนะคะรถไม่เคยมีชนหนักนะคะอ่าป้ายยาต่างๆของโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะคะทุกจุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันของร้านนะคะถ้าเกิดว่ารถมีชนหนักจมน้ำซื้อคืนอยู่แล้วเต็มราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมดความกังวลใดๆในเรื่องของการที่ท่านผู้ชมที่อยู่ ต่างจังหวัดนะคะที่ไม่ได้สะดวกมาดูรถก็สามารถที่จะให้เราทำพวกวิดีโออ่า present ส่งไปได้ให้ได้เลยนะคะก็สำหรับนะคะเดี๋ยวเจขออนุญาตสรุปในเรื่องของตัวราคาคันนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชม อ่าขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ในเรื่องของ ราคาคันนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพูดให้ฟังเริ่มต้นนะคะเดือนแรกก็คือเดือนที่แล้วนะคะเราขายกันในช่วงของปลายเดือนราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะท่านผู้ชมแต่สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปในวันนี้นะคะที่ดูไลฟ์อยู่นะคะอ่ะเราเปิดราคาให้ในราคาพิเศษเลย Special Price สองล้านห้าหมื่น บาทนะคะแล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ป้ายสวยๆนะคะท่านผู้ชมเราให้ไปเลยนะคะโอ้โหจะบอกว่าเลขสองตัวอันนี้เจไม่ได้ใบ้หวยนะคะมันหายากจริงๆนะคะท่านผู้ชมคือสวยมากนะคะวันนี้นะคะได้ในราคาพิเศษแล้วก็ยังได้ป้ายสวยๆเลขพิเศษกลับบ้านไปด้วยนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะสามารถที่จะติดต่อผ่านแอดมินของเรานะคะส่งข้อความทักมาถามได้นะคะคือร้าน ซี ซี พี ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกติดทางเข้าสวนผักนะคะอ่าแล้วก็ถ้าต้องการ location อย่างที่เจแจ้งเลยค่ะให้น้องทางแอดมินส่ง location ให้ทางคุณลูกค้าได้เลยฝากชื่อเบอร์โทรให้ทางเจติดต่อกลับด้วยนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเจต้องลาไปก่อนนะคะเราพบกับเจใหม่ในคลิปหน้า กับรถที่แบบโหสวยๆคันอื่นๆ มีอีกหลายคันเลยนะคะในร้านเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย